สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ Papha289 นะคะนำผ้าไหมสุรินทร์สวยๆมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นผ้า5ตะกอ6ตะกอนะคะ สีสวยๆนะคะ สนใจผ้าไหมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนใครนะคะ มาชมผ้าผืนแรกค่ะ เป็นผ้า5ตะกอนะคะ5ตะกอทอยกดอกนะคะ เม็ดพริกไทยค่ะ นี่เชิงบนล่างค่ะ ผ้าเชิงบนล่างมีหน้านางนะคะ หน้านางแบบนี้ โทนหวานนะคะ โทนชมพูหวานๆนะคะ นี่ค่ะ ผ้าโทนหวานนะคะผืนนี้ ชมพูนะคะ ม่วงชมพูเลยล่ะค่ะ ออกชมพูสวยๆ เป็นผ้า5ตะโกโทยกดอกนะคะ มีหน้านางชายครุยค่ะ สนใจทักมาค่ะ 3,300 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ สนใจทักมานะคะ ผ้าสวยค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้า6ตะกอนะคะ ผืนนี้6ตะกอโทยกดอกลายลูกแก้วค่ะ มีหน้านางชายครุยค่ะ เป็นโฮลนะคะ นี่ค่ะโฮล เชิงล่างเชิงเดียวนะคะ เป็น6ตะโกนะคะ สอดริมบนล่างค่ะ ผ้าสอดริมบนล่างนะคะ ผืนนี้สวยอีกแบบนะคะ หน้านางค่ะ เอาลายนี้นะคะมาทำมาเล่นนะคะ ลายดอกมะเขือมาเล่นตรง หน้านางนะคะ6ตะกอทอยกดอกนะคะ ลายลูกแก้ว มีหน้านางชายครุยนะคะ ผ้าทอสอดริมบนล่างค่ะ สนใจทักมาค่ะ 3,300 บาทค่ะ6ตะกอมีหน้านางชายครุยนะคะ ราคานี้ถือว่าถูกมากๆนะคะ ลายโฮลสวยๆค่ะ ราคาเบาๆนะคะ เนื้อผ้าสวยค่ะ เนื้อหกตะกอนะคะผืนต่อไปค่ะ หกตะกอนะคะหกปลอกค่ะหกตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ มีหน้านางชายครุยนะคะ ลายโฮปรอสสวยๆนะคะ เชิงล่างเชิงเดียวค่ะเนื้อผ้าสวยผืนนี้ เป็นผ้าหกตะกอนะคะทอสอดริมบนล่างด้วย ราคานี้หายากเลยนะคะ สนใจทักมาค่ะราคาเบาๆค่ะ 3,800 บาทค่ะ 3,800 บาทนะคะโฮดปรอสสวยๆค่ะ มีหน้านางชายครุยด้วยนะคะ ผืนต่อไปค่ะวันนี้มีแต่ผ้าไหมสวยๆเลยค่ะหกตะกอค่ะ ทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ มีหน้านางนะคะหน้านางแบบนี้ชายครุยนะคะ ลายช้างชูธงค่ะ ฉัตรนะคะม้าค่ะ เหมือนปราสาทนะคะช้างชูธงค่ะ โทนฟ้านะคะ ผ้าทอสอดริมบนล่างด้วยนะคะทอสอดริมบนล่างเป็นผ้าหกตะกอนะคะ ลายช้างชูธงบางท่านจะเรียกลายช้างม้านะคะแต่จริงๆ แต่ทางนี้จะเรียกช้างชูธงนะคะข้างล่างเป็นช้างชูธง นะคะ บางท่านจะเรียกช้างม้านะคะหกตะกอ ทอยกดอกมีหน้านางชายครุยนะคะทอสอดริมบนล่างด้วยค่ะ ราคาเบาๆนะคะสนใจทักมาค่ะ 3,800 บาทค่ะ 3,800 บาท อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ นะคะ คัดเนื้อผ้ามาให้แล้วนะคะสนใจทักมาค่ะผืนต่อไปนะคะ ผืนนี้เป็นผ้าห้าตะโกนะคะ โทยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะมนตราคชสารสีเขียวเหนียวซับนะคะมีหน้านางชายครุยค่ะ นี่ค่ะ หน้านางสวยนะคะหน้านางแบบนี้สวยหน้านางอลังการเลยค่ะ ด้านบนนะคะชายผ้าด้านบนเป็นแบบนี้ นี่ค่ะมนตราคชสารสีเขียวเหนียวซับนะคะ ท้องผ้าค่ะเชิงล่างค่ะ นี่ค่ะ หน้านางสวยค่ะ มนตราคชสารนะคะสีเขียวเหนียวซับ สนใจทักมาค่ะ 3,800 บาทค่ะ ราคานี้เย็บริมอาบน้ำยาส่ง ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ มนตราคชสารค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ผ้าห้าตะกอนะคะโทยกดอกเม็ดมะยมนะคะ กวางแม่ลูกค่ะ มีหน้านางค่ะ หน้านางนะคะ ชายครุยค่ะกวางค่ะ นี่ มีช่องว่างไม่ได้นะคะเติมดอกไม้ ไปเยอะไปหมดเลยนะคะเต็มพื้นที่ค่ะ นี่ค่ะลาย นะคะห้าตะโกโทยกดอกมีหน้านางชายครุยนะคะ สนใจทักมาค่ะ 3,800 บาทอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรี ถ้าท่านใดเก็บเงินปลายทางนะคะมีค่าธรรมเนียม ผืนละ50 บาทนะคะ สนใจผ้าไหมสุรินทร์สวยๆ นะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าไหมสวยๆ ก่อนใครค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใคร จองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ